IT Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ IT Corner กันแล้วนะคะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการกันต่อเลยค่ะ
ช่วงนี้บนโลกออนไลน์ก็ยังคงมีเรื่องแปลกตาน่าตื่นเต้นกันอีกเหมือนเคยค่ะ กับการปรับโฉมครั้งใหญ่ของ Facebook ที่ผ่านมาแฟนๆของ Facebook ก็จะคุ้นตากับความเรียบง่าย ไม่มีอะไรน่าหวือหวา แต่อาจจะเป็นเพราะกระแสของ Facebook ที่เริ่มอิ่มตัว และในบางภูมิภาคมีแนวโน้มลดลง ทางมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กจึงได้มีการเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆให้กับหน้าตาของโปรไฟล์ของเรา ที่สามารถแสดงข้อมูลของเจ้าของ Facebook ได้ตั้งแต่เกิดกันเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งนี้ IT Update จะนำเสนอเกี่ยวกับลูกเล่นใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ค่ะ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็อย่างเช่น ในหน้าโฮม ส่วนนี้ถ้าไม่สังเกตก็อาจไม่รู้ว่ามันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร แม้ว่าเค้าโครงหน้าตาจะคงดูคล้ายๆเดิม แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะพบว่ามีหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามา คอลัมน์ตรงกลาง ตรง Recent Story เป็นเรื่องราวล่าสุดที่มีการเคลื่อนไหว จะถูกแสดงที่ส่วนตรงนี้นะคะ สังเกตว่าในส่วนลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เมนูด้านซ้าย และขวา ซึ่งเป็นคำสั่งให้เราอัปเดตค่ะ ตรงด้านซ้ายของโพสต์แต่ละโพสต์จะมีแถบสามเหลี่ยมแปะอยู่ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้จะมีคำว่า Mark as Top Story แล้วถ้าคลิกลงไป โพสต์นั้นก็จะกลายเป็น Top Story ค่ะ ก็หมายความว่าเรายกอันดับเรื่องราวนั้นๆ ให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอันดับต้นๆค่ะ สังเกตว่าเมื่อเราคลิกเลือกให้เรื่องนั้นเป็น Top Story แล้ว เจ้าแถบสามเหลี่ยมเล็กๆ จากที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายแค่เส้นคาด ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบทึบสีขึ้นมาค่ะ ในส่วนตรงนี้ ระบบจะขึ้นหน้าต่างเล็กๆ บอกเราว่า จะพยายามนำเรื่องราวที่คล้ายกัน มาเป็นเรื่องราวต้นๆในหน้าข่าวใหม่ของคุณค่ะ เรียกว่าฉลาดน่าดูเลยนะคะ แล้วถ้าหากเราไม่ต้องการให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเด่นเรื่องท็อปแล้วล่ะก็ เพียงแค่เอาเมาส์ไปคลิกออก เรื่องนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องเด่นในหน้าเพจของเราอีกต่อไปค่ะ ส่วนตรงด้านขวาของโพสต์ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ จะปรากฏแถบสี่เหลี่ยม และมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอยู่ข้างใน เมื่อคลิกดูจะมีเมนูคำสั่งเกิดขึ้นทั้งหมด 4 ส่วน เริ่มจากส่วนที่ 1 ค่ะ คำสั่งทำให้เป็นเรื่องราวยอดนิยม ซึ่งจะเป็นเหมือนกับคำสั่งที่สั่งจากแถบสามเหลี่ยมด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่ ซ่อนเรื่องราวเมื่อเราไม่อยากให้เรื่องนั้นปรากฏให้เห็น รายงานเรื่องราวหรือสแปม คือการรายงานผู้ดูแลระบบถึงการถูกคุกคาม หรือเรื่องที่ไม่เหมาะสมค่ะ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนคำสั่งให้ติดตามเรื่องราวของโพสต์คนอื่น ส่วนนี้มี 3 คำสั่งด้วยกันค่ะ ข่าวสารทั้งหมด การอัปเดตส่วนใหญ่ เฉพาะที่สำคัญ ส่วนที่ 3 เป็นส่วนคำสั่งการเลิกติดตามค่ะ เลิกติดตามในกรณีที่ไม่อยากเห็นความเคลื่อนไหวของคนคนนั้น เลิกติดตามจากการอัปเดตสถานะ กรณีไม่ต้องการรับรู้ถึงการอัปเดตของคนคนนั้น เรามาดูตรงคอลัมน์ขวามือกันบ้างนะคะ ตรงนี้หากเรามองดูจะพบว่า sidebar ด้านขวาที่ปกติเป็นหน้าต่างแชทจะถูกแบ่งครึ่ง แล้วก็เพิ่มส่วนที่เรียกว่า Ticker ซึ่งเป็นแถบที่คอยรายงานการอัปเดตต่างๆของเพื่อนใน Facebook ของเรา ชนิดวินาทีต่อวินาทีเลยค่ะ แถมยังสามารถเอาเมาส์ไปชี้ เพื่อดูภาพหรือวิดีโอที่อยู่ในโพสต์นั้นๆ รวมถึงการกดไลค์หรือคอมเมนต์ก็ทำได้ค่ะ โดยไม่ต้องคลิกเข้าไปในโพสต์นั้นก่อน ซึ่งช่วยให้การใช้งานสะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะ แต่เนื่องจากมันฟ้องหมดทุกอย่าง จึงอาจจะดูลายตาไปบ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะกับคนที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ ต่อมาจะเป็นปุ่ม Friends และปุ่ม Subscribe นี่ก็เป็นส่วนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนเป็นอันดับแรกๆ แต่การใช้ก็ต้องอาศัยการสังเกตนิดนึงค่ะ ว่ามันคืออะไร ใช้อย่างไร เจ้าสองปุ่มนี้จะปรากฏอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของคนที่เราคลิกเข้าไปดูค่ะ ซึ่งปุ่ม Friends นั้นจะใช้สำหรับกำหนดรายละเอียดความสัมพันธ์กับเพื่อนของเรา โดยสามารถกำหนดกลุ่มได้ว่า อยู่ในกลุ่มไหน ที่สำคัญ Facebook ยังเพิ่มกลุ่มพิเศษให้เรา เช่น เพื่อนสนิท หรือคนรู้จัก คล้ายๆกับ Google Plus นั่นแหละค่ะ และยังมีกลุ่มตามสถานที่เรียน หรือที่ทำงานที่คุณได้กรอกไว้ในโปรไฟล์ให้ด้วย เรียกว่าลงรายละเอียดให้เยอะเลยค่ะ ส่วนปุ่ม Subscribe นั้นจะเป็นปุ่มที่ทำให้เราได้รับความเคลื่อนไหวต่างๆ ของคนที่เราคลิกเข้าไปดู อย่างเช่น การอัปเดตส่วนใหญ่ ความเคลื่อนไหวของรูปภาพ วิดีโอ เกมส์ โดยที่เราไม่ต้องแอดเป็นเพื่อนกัน ทำให้สะดวกมากขึ้นสำหรับคนที่มีชื่อเสียง แต่ไม่ต้องการรับเพื่อนที่ไม่รู้จัก และไม่ต้องลำบากไปเปิดเพจให้ยุ่งยากด้วยค่ะ
จบกันแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วงที่ 2 ช่วงหน้ามาติดตามสาระน่ารู้ในช่วง IT Tip กันนะคะ ตอนนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ